กรรมการอิสลามประจำจังหวัดทั่วประเทศ 723 คนเนี่ยลงคะแนนท่วมท้นเลยนะคะให้อาจารย์อรุณบุญชม กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยค่ะได้ดำรงตำแหน่งจุฬาราชมนตรีคนที่ 19 แห่งราชอาณาจักรไทยค่ะ ทีมงานได้พูดคุยกับอาจารย์อับดุลเราะห์มานมูเกมนะคะซึ่งเป็นนักวิชาการจากสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะอาจารย์ย้ำว่าอาจารย์อรุณนั้นมีความเหมาะสมแต่การเข้ามาเป็นผู้นำของชาวไทยมุสลิมในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนั้นอาจจะต้องอาศัยวิสัยทัศน์และความเข้าใจของสังคมอย่างแท้จริงด้วยพร้อมกับต้องยอมรับคนทุกกลุ่มรวมถึงคนที่เห็นต่างได้ด้วยนะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับอาจารย์อรุณค่ะแต่พอพูดถึงประเด็นความเห็นต่างแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมก็ยังมีอีกกลไกหนึ่งด้วยนะคะก็คือกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพชายแดนใต้ค่ะที่พยายามจะเดินหน้ารับฟังความคิดเห็นของคนหลากหลายกลุ่มตลอดช่วงเวลาเดือนกว่าๆที่ผ่านมานี้นะคะกรรมาธิการชุดนี้ก็พอจะมองเห็นหลายๆประเด็นเพื่อหาทางออกสู่สันติภาพให้ได้มากที่สุดด้วยค่ะ ทุกๆวันพุธค่ะคุณผู้ชมกรรมาธิการวิสามัญสันติภาพชายแดนใต้ก็จะนัดประชุมกันเมื่อวานนี้ได้เชิญตัวแทนจากกระทรวงการต่างประเทศกระทรวงศึกษาธิการและสภาพัฒน์ด้วยมาให้ข้อมูลนะคะโดยตลอดช่วงเวลาเกือบ2 เดือนที่รับฟังทั้งหน่วยงานรัฐภาคประชาชนและคนเห็นต่างก็น่าจะได้ข้อสรุปเบื้องต้นหลายเรื่องซึ่งคาดว่าวันที่ 6 ธันวาคมนี้กรรมาธิการก็จะเตรียมแถลงความคืบหน้าเป็นครั้งแรก ถึงทางเลือกด้วยนะคะพร้อมกับมีข้อสังเกตต่างๆที่จะนำไปสู่กระบวนการการเจรจาสันติภาพค่ะ และหนึ่งในคณะอนุกรรมาธิการนะคะที่ถูกตั้งขึ้นมาก็คือการพิจารณาการศึกษาและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนในการสร้างสันติภาพจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะซึ่งคณะนี้นะคะก็มีคุณหมอเพชรดาวโต๊ะมีนาเป็นประธานด้วยค่ะคุณผู้ชมที่ผ่านมาเราได้ยินเรื่องของการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนใต้บ่อยมากเลยนะคะหลายรัฐบาลก็ได้บทสรุปจากหลายเวทีการพูดคุยแต่ก็ไม่ได้นำไปสู่รูปธรรมของการแก้ปัญหาสักทีค่ะการมีส่วนร่วมในมุมมองของคุณหมอเพชรดาวซึ่งเป็นประธานเนี่ยนะคะมีมุมมองอย่างไรบ้างเกี่ยวกับการสร้างสันติภาพชายแดนใต้ลองไปฟังกันดูค่ะ
คำว่าการมีส่วนร่วม เป็นประเด็นหลักแล้วก็เป็นหัวข้อใหญ่มากในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ เพราะทุกครั้งผมมีส่วนร่วมก็ถามต่อเลยว่า ใครมีส่วนร่วม และส่วนร่วมกับใคร ฉะนั้นหลักคิดของคณะอนุการมีส่วนร่วมนี้ค่ะ เรามีอยู่ 3 หลักใหญ่ๆ 1. การมีส่วนร่วมของ ประชาชนทุกคนในประเทศไทย อันที่ 2 กลุ่มผู้เห็นต่างล่ะ และอันที่ 3 ที่สำคัญนั่นคือเรื่องของความปลอดภัยค่ะ แล้วรู้สึกว่าเขามั่นใจได้ว่าเขาพูดแล้วเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้น ต้องมีความไว้ใจซึ่งกันและกันนะคะ ฉะนั้นการมีส่วนร่วมเรามีหลักคิดอยู่ 3 หลักใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ต้องบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้ตั้งขึ้นมาเพราะญัตติ เน้นเรื่องของการพูดคุยให้เกิดสันติภาพ ฉะนั้นรูปแบบที่บอกว่ามีหลายแทร็กเนี่ยค่ะ ใครอยู่ตรงไหนอย่างไรรัฐกับ รัฐไทยกับกระบวนการก็เป็นของข้างบนส่วนตรงกลางๆจะเป็นใครและประชาชนในพื้นที่ที่เป็นฐานรากสุดเนี่ยเราจะพยายามเชื่อมโยง3ชั้นนี้ให้ได้อะค่ะแล้วก็การมีส่วนร่วมของแต่ละชั้นเนี่ยคงต้องมาพยายามพูดคุยต้องมีกรอบชัดค่ะว่าเราจะพูดคุยใน5กรอบหลักเท่านั้น1รูปแบบการปกครองค่ะ2เรื่องของอัตลักษณ์นะคะเรื่องวัฒนธรรมอัตลักษณ์อันที่3เรื่องการศึกษาอันที่4เรื่องความยุติธรรมและสุดท้ายเรื่องเศรษฐกิจปากท้องค่ะซึ่ง5เรื่องนี้เนี่ยครอบคลุมทุกเรื่องแล้วก็ต้องมีส่วนร่วมใน5ประเด็นนี้จะนำไปสู่สันติภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นค่ะเราตั้งโจทย์เลยค่ะว่าเราอยากได้อะไรกับการมีส่วนร่วมของแต่ละกลุ่ม ได้มาแล้วต้องดูว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเช่นต่อไปในอนาคตที่ว่าพูดกันแล้วมีส่วนร่วมกันแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้เพราะโครงสร้างมีปัญหาก็ต้องกลับไปดูเรื่องโครงสร้างมาอยู่ที่ไหนหรือถ้าต้องออกกฎหมายพรบสันติภาพที่เราพูดถึงถ้าจำเป็นจริงๆต้องถึงกับมีกฎหมายในเรื่องนี้โดยตรงเราก็ต้องมีในข้อเสนอแนะแล้วก็ทำยังไงให้เป็นรูปธรรมค่ะและขณะเดียวกันต้องอย่าลืมว่าในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เองแล้วก็มีกลุ่มภาคประชาสังคมที่เขาทำงานในพื้นที่กันมาข้อเสนอแนะที่ผ่านมามีอะไรบ้างแล้วเสนอไปแล้วกี่รัฐบาลแล้วทำไมถึงทำไม่ได้ทำไม่ได้เพราะอะไรเราคิดว่าช่วงระยะเวลาซึ่งเรามีไม่ยาวนักเนี่ยพยายามทำให้กระชับแล้วก็สั้นแล้วก็จับต้องได้ให้มากที่สุดนะคะ ไม่อยากให้เป็นการเล่นละคร ไม่อยากให้รู้สึกว่าคณะนี้ตั้งขึ้นมาแล้วซื้อเวลาในการที่จะแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างจริงจังของรัฐบาลชุดนี้ค่ะดิฉันคิดว่าความสำคัญมากกว่าข้อเสนอสุดท้ายคือ ระหว่างทางค่ะระหว่างทางที่มีการขับเคลื่อนระหว่างทางที่ลงพื้นที่ระหว่างทางที่อนุ มีคณะเล็กคณะน้อยไปพูดคุยกับกลุ่มต่างๆดิฉันว่าตรงนี้เป็นการเก็บเกี่ยว ในสิ่งที่เราฝัน ในสิ่งสันติภาพที่เราอยากให้เกิดขึ้นไม่ว่าสันติภาพในเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าสันติภาพในเรื่องการศึกษาหรือว่าสันติภาพในเรื่องของเศรษฐกิจที่กินได้เนี่ย ดิฉันว่ามันต้องเกิดขึ้นระหว่างทางนี้ด้วยไม่ใช่รออย่างเดียวว่าเป็นข้อเสนอแนะแล้วก็ให้กับรัฐบาลแล้วก็ไปรายงานในสภาเราคิดว่าช่วงระยะเวลาซึ่งเรามีไม่ยาวนักเนี่ยพยายามทำให้กระชับแล้วก็สั้นแล้วก็จับต้องได้ให้มากที่สุดนะคะ